สุขสันต์วันแห่งความรักนะคะ Happy Valentine's Day สำหรับทุกๆคนขอให้มีความสุขมากๆๆๆในวันนี้นะคะ และหัวข้อในวันนี้จะหนีเรื่องนี้ไปไม่ได้นั่นก็คือเรื่องความรัก ลองทายกันซิว่าความรักอะไรเป็นสิ่งที่ตรงกันข้าม หลายๆคนนะคะ ตอบเลยทันทีแบบไม่คิดนะคะ ว่าความเกลียดชัง ซึ่งในความเป็นจริงมันไม่ใช่นะคะ จันทยาจะอธิบายให้ฟังก่อน อ่า reference จากหนังสือเล่มนี้นะคะ จันทยาเปิดให้ดูเลยก็คือ ความกลัวค่ะคุณ ความกลัวตรงข้ามกับความรัก fear opposite love เราพูดถึงความรักในเชิงสร้างสรรค์ ความรักที่เป็นความรักจริงๆนะคะ ไม่ใช่แบบฉันชู้สาวรักๆใคร่ๆอะไรแบบนั้นไม่ใช่ ความกลัว ความกลัวนิยามของมันก่อน ความกลัวเป็นพลังงานที่หดตัว เราลองสังเกตตัวเราดูนะ ถ้าเรากลัว เราเกิดกลัวอะไรแบบเนี้ย มันรู้สึกว่าเราอยากจะหลบหนีใช่ไหม อยากหลบซ่อน อยากทำตัวเล็กๆอ่ะ หนีไป วิ่งหายไปอะไรแบบเนี้ย เพราะว่าเรากลัว หดตัว ไม่มีการแบบอยากจะแบ่งปันหรืออะไรแบบเนี้ยนะ คือวิ่งหนีออกไปนะ แล้วก็หดตัวเล็กๆนะ ตรงกันข้ามความรักค่ะ เราลองสังเกตถ้าเรารักอะไรเนี่ย เราแบบ มันอยากจะเพิ่มพูน มัน expand มันขยายออกไปอ่ะ แล้วมันรู้สึกอยากจะแบ่งปัน เราอยากจะส่งความปรารถนาดีอะไรของเรา ถ้าเรารักอะไรนะคะ เราจะไม่มีความกลัว เราจะทำสิ่งนั้นแบบกล้าหาญนะคะ แล้วก็เปิดเผยจริงใจแบ่งปัน เป็นพลังงานที่แผ่ขยายออกไป นั่นก็คือความหมายของคำว่าความรักจริงๆ ฉะนั้นสิ่งง่ายๆเลยที่อาจารย์ทยาอยากจะฝากวันนี้ก็คือ เรามาให้ความรักกับเพื่อนๆเรา เราให้ความรักกับโลกของเรา สัตว์เลี้ยงหรือว่างานการอะไรก็ตาม ความรักส่งออกไปนะ ยิ่งเพื่อนร่วมงานนะ คนที่บ้าน คอ family อะไรของเราเนี่ย ส่งความรักออกไป แล้วอย่าไปมุ่งหวังหรือคาดหวังความรักอะไรออกไป เพราะว่าเราให้ความรักแล้วเนี่ย เราสุขใจแล้วนะคะ อย่าไปคาดหวังว่าคนอื่นจะต้องรักเราตอบ นั่นแหละค่ะ คือความรักที่แท้จริง แล้วก็ความรักที่เพียว และที่สำคัญความรักนะคะ อย่าไปมองว่ามันจำกัด มันไม่จำกัด บอกแล้วนะว่ามัน expand มันขยายออกไป ยิ่งให้ยิ่งได้ ไม่ได้หมายความว่าเราอยากจะไปได้ของใครนะ แต่ยิ่งให้ไปแล้วเนี่ย เรามีความสุขณตอนนั้นแล้วนะคะ วันนี้ก็ออกจะแนวความรักดูดีมีเมตตานิดนึงเนาะ แต่ว่านั่นแหละค่ะ คือสิ่งที่โลกนี้อยู่ได้ด้วยความรักนะคะ เราจะ ส่งอะไรให้อะไรไปไม่ได้เลย ถ้าเราไม่มีสิ่งนั้น ฉะนั้นเราต้องมีความรักอยู่ที่ตัวเราก่อน แล้วเราก็ส่งความรักของเราออกไป ฉะนั้นอาจารย์เทย่าอยากให้ทุกคนรักและเมตตา ต่อกันนะ และขอให้มีความสุขในการทำงาน เช่นเคย สวัสดีค่ะ